สงครามในยูเครนนั้นก็ยังถือว่ายืดเยื้อ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกและเปียงยางนั้นค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างมาก ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็เปิดใจกันครับแล้วก็มาร่วมมือกัน แต่ว่าในช่วงเวลานี้ครับก็คงต้องเฝ้าจับตากันต่อไปว่า กองกำลังของเกาหลีเหนือนั้นที่จะเดินทางมาถึงยูเครน มันจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อกองทัพยูเครนหรือไม่ ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นมันก็จะเป็นการยกระดับดีกรีความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นใน2ทวีปอย่างทันที สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกัน ท่านผู้ชมครับสถานการณ์นับวันครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครุกรุ่น โดยเฉพาะในแง่ของการส่งกำลังทหารเข้าไปยังพื้นที่ของยูเครน แล้วในแง่นี้นะครับมันก็มีการปรากฏเงามาก่อน ก็คือชาตินาโต้เนี่ยนะครับอย่างฝรั่งเศสแล้วก็ยังรวมถึงชาติอื่นๆนั้นก็จะมีการทยอยส่งทหารโดยเฉพาะชุดครูฝึก แล้วก็ยังมีส่วนทหารที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือว่าชาติใดชาติหนึ่งแต่มาในนามของกลุ่มทหารรับจ้างเอกชน ก็ได้มีการถูกส่งเข้ามายังยูเครนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือยูเครนมารบกับรัสเซีย จนกระทั่งรัสเซียเริ่มที่จะทำการเดินสายไปยังต่างประเทศ หนึ่งในประเทศที่มีความสำคัญแล้วดูเหมือนว่าน่าจะให้ความช่วยเหลือรัสเซียมากที่สุด นั่นก็คือเกาหลีเหนือ หลังจากที่ปูตินนั่นก็มีโอกาสนะครับไม่ได้เดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือเนี่ยนานหลายสิบปีแล้ว ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีการมาทำข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็จะเน้นเลยครับว่าหากประเทศใดประเทศหนึ่งนั้น เกิดสงคราม เช่นเกาหลีเหนือเกิดสงคราม รัสเซียสามารถที่จะดำเนินการส่งอาวุธให้แก่เกาหลีเหนือได้อย่างทันที แต่ว่าในทางตรงกันข้ามครับ สงครามในรัสเซียนั้นมันอุบัติขึ้นมาแล้วนะครับแต่ในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้หมายความว่าเกาหลีเหนือนั้นจะมีการส่งทหารมาช่วยรัสเซียรบกับยูเครน ซึ่งข้อความตรงนี้ยังไม่ได้มีการสื่อออกมา แต่สิ่งที่มันสื่อออกมาก็คือว่ามันมีความเป็นไปได้สูงครับที่เกาหลีเหนือนั้นอาจจะมีการส่งกองกำลัง ไปพร้อมกับช่างฝีมือ แล้วก็ถูกส่งไปยังดินแดนที่รัสเซียนั้นมีการยึดครอง เรียกได้ว่าเกาหลีเหนือก็จะมีการส่งทั้งทหารส่งทั้งคนงานเป็นจำนวนที่มากครับ ซึ่งถือว่ามันก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือที่ต่างก็ ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกาหลีเหนือก็จะมีการวางแผนส่งกองกำลังต่างๆนั้นไปยังยูเครนในช่วงต้นเดือนหน้า ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง ช่วยเหลือกันก็มีการลงนามกันมาแล้วครับทั้งสองฝ่าย ข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็จะทำให้เปียงยางนะครับจะต้องทำการส่งหน่วยวิศวกรรมหรือแม้แต่ส่งกองกำลังนะครับเข้าไปยังพื้นที่การยึดครองของรัสเซียเพื่อดำเนินการก่อสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วเรื่องนี้นะครับมันก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลเกาหลีใต้ครับ แต่ว่าเกาหลีใต้ยังไม่มีข้อบ่งชี้ที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรว่าจะต้องเดินทางไปยังประเทศยูเครนกี่คน แล้วก็ลักษณะงานที่ทำนั้นมันเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจะกล่าวก็คือว่าบุคลากรเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรหรือว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่ บุคลากรของเกาหลีเหนืออาจจะเป็นอาหารให้แก่ปืนใหญ่ นี่ก็เป็นคำกล่าวที่มาจากโฆษกระดับสูงของกระทรวงกลาโหมครับก็ได้มีการออกมาระบุในช่วงวันอังคารที่ผ่านมา โดยทางด้านพลตรีแพทไรเดอร์ครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีที่รัสเซียกับเกาหลีเหนือนั้นมีการมาทำข้อตกลงร่วมกัน ไรเดอร์มีการกล่าวว่าเกาหลีเหนือควรคิดให้รอบคอบก่อนครับหากว่าจะมีการส่งทหารหรือว่าบุคลากรไปช่วยร่วมรบในยูเครนนั่นเป็นสิ่งที่เรานั้นกำลังเฝ้าจับตาดูอย่างแน่นอน แพทไรเดอร์ก็ยังมีการพูดถึงศักยภาพของกองทัพเกาหลีเหนือ ที่กำลังจะบ่งบอกว่าคืบคลานเข้าสู่ยูเครน เขาก็ต้องการเตือนไปยังผู้บัญชาการ กองพลหรือว่าผู้บัญชาการทางทหารของเกาหลีเหนือ เขาได้มีการตั้งคำถามว่าน่าจะไตร่ตรองให้ดีก่อน ถ้าหากว่าจะมีการส่งทหารเข้าไปหรือว่าจะส่งคนงานเข้าไปเนี่ยนะครับผมเกรงว่ากำลังพลเหล่านี้ก็เปรียบเหมือนอาหารสำหรับปืนใหญ่ ในการทำสงครามคือแพทไรเดอร์เนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะสื่อว่า ทหารเกาหลีเหนือคนงานเกาหลีเหนืออาจจะตกเป็นเป้า ปืนใหญ่ที่มาจากฝั่งของยูเครนได้เพราะว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้สหรัฐบอกว่ามันผิดกฎหมายนะ มันไม่ได้ชอบธรรมโดยกฎหมาย แล้วเขาก็ไม่ขอรับประกันว่ามันจะมีความปลอดภัย และสิ่งที่มันตามมาแน่นอนนะฮะพื้นที่การยึดครองแบบผิดกฎหมายนั้นก็จะต้องเกิดการสูญเสีย หากว่าย้อนไปในอดีตนะครับเกาหลีเหนือเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งครับที่ช่วยเหลือรัสเซียในการจัดหากระสุนปืนใหญ่ ขีปนาวุธให้แก่รัสเซีย แล้วมันก็มีความกังวลอย่างมากขึ้นต่อยูเครนรวมถึงกองกำลังพันธมิตรนะครับที่กำลังจะสื่อว่า ผู้เชี่ยวชาญชาวรัสเซียนะครับอาจจะนำอาวุธของเกาหลีเหนือ มาเพื่อการพัฒนารวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ให้แก่เปียงยางด้วยครับ เช่นเดียวกันกับพวกอาวุธและก็เทคโนโลยีอื่นๆแม้แต่การส่งคนงานจำนวนมากไปสร้างป้อมปราการหรือว่าสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับทางทหารขึ้นมาใหม่ในพื้นที่การยึดครองของยูเครนล้วนแล้วแต่มันก็เป็นปัญหาสำหรับยูเครน แล้วเรื่องนี้นะครับเขาก็มองว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ผู้นำเกาหลีเหนืออย่างนายคิมจองอึนนั้นน่าจะมีการส่งบุคลากรไปยังยูเครนในนามของรัสเซีย มันเป็นสิ่งที่สหรัฐนั้นเคยได้มีการรวบรวมข้อมูลเอาไว้ก่อนครับในช่วงเกือบ1ปีที่ผ่านมา แล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่แล้วนะครับมันก็มีพิธีกรรายการดังทอล์กโชว์ชาวรัสเซีย มีการพูดถึงว่าเกาหลีเหนือนั้นมีอาสาสมัครประมาณ 100,000 คนครับพร้อมที่จะ ช่วยเหลือรัสเซียในยูเครน พิธีกรรายการทอล์กโชว์ของรัสเซียในรายการ Channel One นั้นก็ได้มีการพูดถึงว่า รัสเซียก็พร้อมครับที่จะรับความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือ ไม่เพียงแต่ในแนวหน้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคนงานด้วยครับ แล้วเปียงยางเนี่ยนะครับก็มีการยืนยันว่าแผนการส่งคนงาน มาก่อสร้างในยูเครนนั้น ก็จะเป็นพื้นที่ที่รัสเซียมีการยึดครองขึ้นมาใหม่ ก็เห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งดังกล่าวนั้นยังไม่เกิดขึ้นมาแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับสงครามในยูเครนนั้นก็ยังถือว่ายืดเยื้อ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกและเปียงยางนั้นค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างมาก ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็เปิดใจกันครับแล้วก็มาร่วมมือกัน แต่ว่าในช่วงเวลานี้ครับก็คงต้องเฝ้าจับตากันต่อไปว่า กองกำลังของเกาหลีเหนือนั้นที่จะเดินทางมาถึงยูเครน มันจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อกองทัพยูเครนหรือไม่ ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นมันก็จะเป็นการยกระดับดีกรีความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นใน2ทวีปอย่างทันที